ทำได้อีก ไม่ได้หมายความว่าคลิปที่เราตัดต่อแล้วเอามาตัดต่อใหม่นะ หมายความว่าคอนเทนต์ที่เราเคยทำแล้ว เรามาเอามาทำคลิปใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราก็ทำเป็นคลิปใหม่ได้ค่ะ เช่นของป้าสุตกปลามันกำลังดังครูแต่วิวเนี้ยเคยมาดูแล้ว สะพานตรงเนี้ยเคยมาถ่ายคลิปแล้ว แต่ถ้าคำว่าตกปลามันยังได้อยู่แล้วเขาก็ยังตกปลาอยู่ เราก็ต้องไปตกปลา เราไม่ต้องไปซีเรียสว่าตรงนี้เราเคยพาผู้ชมมาดูแล้วเขาจะดูเหรอ ไม่ต้องไปคิดถึง ไม่ต้องไปคิดแทนผู้ชมค่ะ หน้าที่ของเราผลิตคลิปตกปลาทะเล แล้วก็ผลิตคลิปตกปลาทะเล สะพานเดิมก็สะพานเดิม คนตกคนเดิมที่เราเคยไปสัมภาษณ์มาแล้ว ก็ถ่ายได้ทุกคน อย่าไปคิดแทน อย่าไปคิดแทนคนดู YouTube เขาดันคลิปเราออกไปด้วยคำว่าตกปลาทะเล เขาไม่ได้ส่งคลิปนั้นมาหาวันทุกวัน วันเป็นคนดูช่องป้าสุ เขาไม่ได้ส่งคลิปนี้มาทุกวันค่ะทุกวันทุกคน แต่เขาส่งคลิปนี้ไปถึงทุกคนในโลกนี้ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าทุกคนในโลกนี้บางทีมันก็ไม่ซ้ำกันค่ะทุกคน เราทำได้นะคะ คลิปที่เราเคยออกอากาศไปแล้วเราก็ทำได้ สรุปก็คือ มีใครมีปัญหาอะไรจะถามเพิ่มเติมที่วันยังไม่ได้ตอบไหมคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่อยู่กันมาถึงตอนนี้นะคะ ใครยังไม่ได้กดไลค์ก็ถ้าไม่เจ็บมือก็กดไลค์นิดนึงก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะ สำหรับคนที่เปิดสร้างรายได้แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย อย่าไปสนใจว่า YouTube จ่ายเราเท่าไหร่ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ YouTube กำลังดันคลิปอะไรเราอยู่ ให้เราทำคลิปนั้นค่ะทุกคน ตอนนี้เราทำคลิปเพื่อเงินอย่างเดียวเท่านั้น ส่วนป้าสุเขาอยากได้แค่เดือนละ 1,000 บาท YouTube เขาไม่จ่ายเงินเดือนละ 1,000 บาทนะคะ YouTube ก็จ่ายเงินเดือนละ 100 เหรียญขึ้นไป 100 เหรียญก็ประมาณ 3,200 ป้าสุไม่อยากได้ ป้าสุอยากได้แค่เดือนละ 1,000 ทุกคน นะคะ ป้าสุก็ ทำคลิปแค่ ยอดวิว 50-80 พอแล้ว ไม่ต้องทำยอดวิวให้ถึง 1,000 เดี๋ยวมันจะเกินเดือนละ 1,000 บาท ป้าสุก็ตั้งเป้าหมายไว้แค่ 3 เดือนต่อ 100 เหรียญ ปีหนึ่งอยากได้เงินเดือน YouTube แค่ 3 ครั้งพอ ก็ 3 เดือนต่อ 100 เหรียญ ก็ทำคลิปให้ได้ทุกวันพอนะคะ อยากได้เดือน 3 เดือนต่อ 100 เหรียญทำยังไง ทำคลิปให้ได้ทุกวันค่ะ แล้วก็คลิปยอดวิว 100 200 แค่นั้นพอได้ 3 เดือนต่อ 100 เหรียญ ก็ได้อยู่อย่างนั้นละค่ะตลอดชีวิตนะคะ มันก็จะเป็นแบบนั้นไป เพราะฉะนั้นนะคะ ตั้งเป้าหมาย รู้เป้าหมาย ถ้าเรามีคนดูคลิปเราอยู่ที่ 1,000 วิวขึ้นไปเราได้กี่บาท ถ้าเราได้อยากได้มากกว่านั้น เราไปดูว่าในช่องเราน่ะคนดูคลิปอะไรมากที่สุด เราก็ไปทำแบบนั้นค่ะ เราเรียกว่าคลิปที่กำลังขายได้นะคะ ส่วนท็อปครูไม่พูดแล้วนะเมื่อยไม่ได้ไปดูช่องท็อปนานมากๆแล้ว ส่วนแม่แก้วสตอรี่ไม่รู้ว่ายังอยู่ไหมนะคะ แต่วันเห็นแม่แก้วไลฟ์สด วันก็ต้อง bye bye แม่แก้วไว้ตรงนี้เลย ไลฟ์สดแบบแม่แก้วทำเดี๋ยวขอไปแอบดูช่องนี้นิดนึงท่องช่างท็อปชาแนลเนี่ยนะคะ <coughs> อันนี้เป็นคลิปช่องดันใช่ไหม เพราะคำว่าช่างท็อปเขียนผิดนะคะ คำว่าช่างท็อปเขียนผิดก็ถูกปิดกั้นการมองเห็นแล้วค่ะ เพราะว่าตัวหนังสือมันเป็นเซ็นเซอร์ ใครเป็นเพื่อนช่างท็อปใน Facebook หรือ LINE แคปหน้าจอไปให้เขาดูนะคะ แคปหน้าจอช่างท็อปส่งไปให้เขาดูค่ะ แบบนี้เรียกว่าพิมพ์ ชื่อช่องถูกปิดกั้นการมองเห็นนะคะ เพราะเราพิมพ์ภาษาไทยผิดค่ะ ถูกปิดกั้นการมองเห็นตั้งแต่ชื่อช่องแล้วอะค่ะ ดูว่าไลฟ์สดไปถึงไหนแล้วนะคะ แม้แต่ชื่อช่องก็ยังหาไม่เจอเลย <laughs> ปัดแมงวันเหรอ ต้องขออภัยและกราบขออโหสิไว้ตรงนี้เลยนะคะ แม่แก้วสตอรี่ก็คือทำการไลฟ์สดอยู่ คือช่องวันสอนให้คนทำช่อง YouTube เพื่อเงินนะคะทุกคน ถ้าใครไม่น่าเงิน ไม่ต้องเข้ามาเรียนที่ช่องนี้นะคะ ใครอยากทำ YouTube แก้เหงา ใครอยากทำ YouTube หาพี่น้อง หาญาติ หาสังคม